สวัสดีครับ จบกันไปหลายๆคู่แล้วนะครับแต่มีสี่ทีมที่ยังไม่เตะเกมที่สิบห้า เป็นเอเวอร์ตัน liverpool ที่เกมนี้ถูกเลื่อนนะครับ postpone แล้วก็ อีกคู่หนึ่งจะเตะคืนนี้ ก็เป็นเวสต์แฮมเจอกับวูฟแฮมตัน จากตารางคะแนนณตอนนี้ถึงนาทีนี้เนี่ย liverpool เตะไปสิบสี่เกมมีอยู่สามสิบห้าแต้มบวกสิบแปดลูก อันดับสองเป็นเชลซีและเพราะเมื่อคืน บุกไปชนะท็อตแนม ที่ สนามลอนดอนสเตเดียม เสียไปก่อนสองลูกแล้วก็มาไล่ยิงคืนสี่ลูก ก็เป็นการ ผิดพลาด ของ การเล่นของผู้เล่นของท็อตแนมสเปอร์เองที่ ไปซุ่มซ่ามในเขตโทษเสียจุดโทษสองลูกเลยนะครับแล้วก็ โคพาเมอร์ก็จัดการ ยิงสองประตูแต่ เจมส์เมดิสัน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ็น ทำไมไม่เอาเมดิสันลงมา ตั้งแต่ต้นเลยอย่างน้อยๆเนี่ย ครึ่งหลังเนี่ย สักตั้งแต่หลังนาทีที่หกสิบแล้วเนี่ยก็ยังดี ปรากฏว่าพอเมดิสันลงมา ในช่วงที่เกือบเกือบเก้าสิบนาทีแล้ว ก็ พาบอลทะลุเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็แอสซิสต์ให้ซนซึ่งเกมนี้เนี่ยการจบสกอร์ไม่เอาอ่าวเลยนะครับก็เลยทำให้สกอร์จบที่สามต่อสี่ เชลซีมีสามสิบเอ็ดแต้ม บวกอยู่สิบเจ็ดลูกลูกได้ลบเสียนี่เป็นรอง liverpool หนึ่งลูกนะครับ คะแนนเป็นรองเราสี่แต้มแต่ว่า จำนวนเกม มากกว่าเราหนึ่งเกม อาร์เซนอล เสมอฟูลแลมในลอนดอนดาร์บี้ก็มีอยู่ยี่สิบเก้าแต้ม ลูกได้ลูกเสียเท่าเดิม สิบสี่ลูกแมนซิตี้ ก็ เสมอเหมือนกันนะครับเสมอ สองสอง ก็มีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้ม ลูกได้ลูกเสีย มีอยู่หกลูกนะครับเก้าเกมและสำหรับทีมของเป๊ป เพิ่งชนะเกมเดียว นอตติงแฮมฟอเรสต์ บุกไปเยือน รีสอร์ทแอนด์สปาแล้วก็ เอาชนะทีมนอนๆเขาของรูเบนอโมริม เซอร์เล็กคนใหม่ เราเด็กผีเขาว่ากันงั้นนะ ก็ เลยทำให้มีอยู่ยี่สิบห้าแต้ม มาอยู่ที่ห้านะครับแต่ลูกได้ลูกเสียเนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งลูก แล้วก็ที่น่าสนใจอีก ทีมหนึ่งก็เป็นแอสตันวิลล่าที่มาอยู่ที่หก มีอยู่ยี่สิบห้าแต้มลูกได้ลูกเสียศูนย์ศูนย์เลยแล้วก็อันดับเจ็ดไบรตัน นำคู่ต่อสู้อย่างเลสเตอร์นะครับบุกไปเยือน นำอยู่ สองศูนย์ แต่ นาทีที่แปดสิบหกแล้วก็เก้าสิบเศษก็มาโดนสองลูกนะครับจากพิษสงของวาร์ดี้ยิงเองหนึ่งแล้วก็แอสซิสต์หนึ่ง ตอนนี้ก็มาอยู่อันดับเจ็ดมีอยู่ยี่สิบสี่แต้ม แล้วก็ลูก ส่วนต่างก็มีอยู่สามลูก ท็อตแนมก็คาอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ มีอยู่ยี่สิบแต้ม ยังบวกอยู่สิบสองลูกเพราะทีมนี้เป็นทีมที่ยิงเยอะ แล้วก็ทีมนอนๆเขาอยู่อันดับสิบสาม มีอยู่สิบเก้าแต้ม บวกหนึ่งลูกสังเกตว่าแมนยูเนี่ย เขาก็จะมีเป็นอย่างนี้แหละครับก็คือเขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยตุนลุกได้ลบเสียในยุคเทนฮาก ก็เป็นแบบนี้ไม่ติดลบก็มาปริมๆเสมอ บวกไม่เกินสองลูกนะครับจนจบซีซั่นก็ประมาณนี้อโมริมก็มาสานต่อเจตนารมณ์ ทีนี้ ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่ามีสิบสามเกมสำคัญแต่ทีนี้เนี่ยผมไปดูตารางทั้งหมดเลย มันต้องมีปัจจัยที่จะแทรกเข้ามาก็คือ บอลที่มันยังไม่รู้ผลแล้วมันจะต้องจับสลากในรอบต่อๆมาเนี่ย มันก็เลยยังไม่ได้อัดโปรแกรมเข้ามาแต่ดูแล้วโอ้โหบอกเลยว่าลุ้นแชมป์ปีนี้ สนุกสนานบานใจมากนะครับ เกมที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นก่อนเกม UCL ที่เราจะไปเยือนทีมจิโรนา อันนี้ก็เป็น สาขาหนึ่งของแมนซิตี้นะครับ จากตารางเนี่ยเท่าที่ผมไปส่องดูเนี่ยอยู่อันดับแปด นะครับ จิโรนาเนี่ย เสื้อทีมเนี่ยเป็นลายหมากรุก เราจะไปเตะในคืนวันอังคารนี่แหละนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะโพสต์เย็นๆของวันจันทร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมทำงานแล้วก็ ผมก็จะทำคลิปหลังเกม ก่อนออกเดินทางกลับบ้าน นะครับก็ผมกลับบ้านเช้าวันที่สิบเอ็ดนะครับ จากตารางเนี่ยจิโรนา ในตาราง UCL เตะผ่านไปห้าเกม เพิ่งชนะเกมเดียวมีอยู่สามแต้มที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับอยู่อันดับสามสิบตอนนี้ ลูก ได้ลบเสียเนี่ยติดลบห้าลูก ดูจาก อันดับในลาลิก้าเนี่ยก็อยู่อันดับแปดนะครับ ส่วน liverpool เองที่จะไปเยือนเนี่ยเราอยู่อันดับหนึ่งของทั้งสองตารางเลยใน premier league แล้วก็อยู่อันดับหนึ่ง แล้วก็ ใน UCL เนี่ยเราก็ชนะรวดห้าเกมถ้าชนะเกมนี้ ที่ผมได้พูดไว้ liverpool จะลอยลำเข้าไปอยู่ในรอบสิบหกทีม ไปดูผลงานจิโรนา ใน UCL เนี่ย แข่งห้า ชนะหนึ่ง ไม่เสมอเลยแล้วก็แพ้สี่ยิงสี่เสียเก้าติดลบห้าลูกมีอยู่สามแต้ม ส่วน liverpool เองเนี่ยแข่งห้าชนะห้า ยิงสิบสอง เสียหนึ่งเสียให้กับมิลาน ก็บวกสิบเอ็ดลูกมีอยู่สิบห้าแต้มเป็นทีมที่มีแต้มสูงสุดแล้วก็สถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลงานในลีก จิโรนาเนี่ยเล่นไปสิบหกเกมแล้ว ในลาลิก้า อยู่อันดับแปดตอนนี้ ชนะหกเสมอสี่แพ้หก ยิงยี่สิบสองเสียยี่สิบสองลูกได้ลูกเสียเป็นศูนย์ มียี่สิบสองแต้มส่วน liverpool เองเนี่ย เล่นไปสิบสี่เกมน้อยกว่าทีมอื่นเพราะว่า เกมระหว่างเอเวอร์ตันกับ liverpool ในเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้เนี่ยมัน postpone ก็ เลื่อนไปนะครับก็คิดว่าไล่ตารางและความเป็นไปได้เนี่ยน่าจะไปลงเดือนกุมภา เตะ ไปทั้งหมด สิบสี่เกม ชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้หนึ่ง ยิงยี่สิบเก้าเสียสิบเอ็ดบวกสิบแปดลูก มีอยู่สามสิบห้าแต้ม ผลงานในบ้านทีมจิโรนา แข่งไปแปดเกม ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สาม ยิงไปสิบห้าเสียสิบสาม ลูกได้ลูกเสีย มีอยู่สองลูก ส่วนเราเองเนี่ยนะครับใน premier league เราเล่นเกมเยือนทั้งหมดเจ็ดเกม ชนะห้าเสมอสองยังไม่แพ้เลย ยิงสิบหกเสียแปด ส่วนต่างแปดลูกนะครับบวกแปดแล้วก็มีอยู่สิบเจ็ดแต้ม ไม่มี head to head เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอจิโรนาเลยนะครับ ผลงาน ในห้าเกมหลังสุดของจิโรนาเนี่ยนะครับ ชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้สาม ก็พอจะอนุมานได้ว่าฟอร์มจิโรนาเนี่ยประมาณไหนส่วน liverpool เองชนะสี่เสมอหนึ่ง ก็ล่าสุดนี่แหละเสมอนิวคาสเซิลนะครับ จิโรนาเนี่ย แพ้เรอัลมาดริด ใน ค่ำคืนถ้า liverpool ลงเตะก็จะเตะคืนเดียวกันแหละนะครับ ก็เตะวันที่เจ็ด แพ้ไป ศูนย์สาม เสมอ ยู ดี โรโกเนส อันนี้เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปโดนจุดโทษก็แพ้ไป สี่ต่อสาม นะครับ ในลาลิก้าเนี่ยนะครับก็ไปเสมอ บี อาร์ เอล สองสอง ใน ยู ซี แอล สตอมการ์ด หนึ่งต่อศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะเอสปันยอน สี่ต่อหนึ่ง ส่วน liverpool เองเสมอนิวคาสเซิล สามสาม ก็เลยทำให้แต้มเรา ขาดทุนไปสองแต้ม ชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ชนะเรอัลมาดริด สองศูนย์ ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองสาม ชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ใน ยู ซี แอล ผลงานของจิโรนาเนี่ย แพ้สตอมการ์ด หนึ่งศูนย์ แพ้ พี เอส วี สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะสโลวานบาติสลากา สองศูนย์ แล้วก็ แพ้ไฟนอร์ด สองสาม แล้วก็แพ้ พี เอส เจ หนึ่งประตูศูนย์ liverpool เนี่ย ใน ยู ซี แอล เนี่ยชนะเรอัลมาดริด สองศูนย์ ชนะเลเวอร์คูเซ่น สี่ศูนย์ ชนะ ไลป์ซิก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชนะโบโลญญา สองประตูศูนย์ ชนะมิลาน หนึ่งประตูสาม ชนะรวดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกมที่คาดหวังก็คือไปเยือนจิโรนาเนี่ยนะครับ ต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าจะทำให้ทางข้างหน้าเนี่ยมันสะดวกขึ้น ระบบการเล่นเนี่ยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ผู้รักษาประตูเท่าที่ผมไปเช็คในเกมล่าสุด ที่เล่นกับเรอัลมาดริดก็น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นเปาโลกัสกานิกา ซึ่งตัวนี้คุ้นๆนะครับว่าเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ แล้วก็ตัวริมเส้นแบ็กสองข้างก็เป็นมาร์ติเนสกับกูติเลสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็เป็นโลเปสกับเครซี่ แล้วก็กลางรับก็เป็น มาตินกับโรเมอูซึ่ง โรเมอูเนี่ย เคยเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันอยู่นะครับ แล้วก็ ถัดขึ้นไป สามตัวบน ก็เป็น เอสพิเลียกิลแล้วก็ฟานเดอบีกฟานเดอบีกเนี่ย มาอยู่กับแมนยูเนี่ย แทบไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ บางคนก็เรียกฟานเดอเบกหรือฟานเดอบีกนะครับเรียกฟานเดอบีกแล้วกันนะครับแล้วก็ ตัวเด่นของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นมิออฟสกี้นะครับที่เป็นตัวรุกอยู่ข้างหน้านะครับ ส่วน liverpool เอง คาดการณ์ว่าน่าจะจัดตัวแบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อเอาชัวร์ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะพักตัวค่อยว่ากัน ก็เริ่มด้วยควิปนะครับคิดว่าอาริซงเนี่ยหายแล้วล่ะลงมาซ้อมแล้วแต่ควรจะให้ควิปลงเล่นต่อไปในมุมมองผมนะ เทรนต์ โจโกเมส ฟานไดฟ์แล้วก็ จาโรโบนะครับ ยืนเป็นแนวรับสี่ตัว กองกลางก็เป็นกราฟกับแมกกา เพราะว่าเกมหน้าเนี่ยแมกกาจะโดนแบนยังไงนี่มีชื่อแมกกาในเกมนี้แน่ๆแหละเพราะเกมหน้าเนี่ยพักอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสะสมเหลืองครบแล้วนะครับ ส่วนถัดเข้าไป สูงขึ้นไปหน่อยหนึ่งก็เป็นโมเป็นเคอร์ติสโจนโคดี้กักโปดาวินนูนเยส เกมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ดาวินลงเล่นนะครับ ทัศนะของผมเนี่ยไปดูข้อมูลของจิโรนาเนี่ยตอนนี้ผ่านไปห้าเกมเนี่ยใน UCL อยู่อันดับสามสิบนะครับมีอยู่แค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับลูกได้เสียติดลบห้าด้วยนะครับ ทีมที่จะ ได้มีโอกาสเพลย์ออฟตอนนี้อันดับยี่สิบสี่ก็คือเรอัลมาดริดตอนนี้เขามีอยู่หกแต้มนะครับเรอัลมาดริด แล้วก็ลูก ได้ลบเสียเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ย ลูกได้ลบเสียเนี่ยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นส่วนต่างของลูกได้ลบเสียเนี่ย ก็จะต่างที่จิโรนาเนี่ยครับติดลบห้าลูก ในสามเกมนี้ ผมว่ามันต้องชนะรวดทั้งสามเกมถึงจะมีสิทธิ์สอดแทรกเข้าไป คือ ต้องมีอยู่ประมาณสัก สิบแต้มอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าชนะสองเกม มันก็แค่มีเก้าแต้มนะครับมันต้องชนะทั้งสามเกมผมก็เลยมองว่าจิโรนาเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพที่เข็นครกขึ้นภูเขาหรือเข็นภูเขาขึ้นครกเลือกเอานะครับ มันยากแตกต่างกันเข็นภูเขาขึ้นครกยากกว่านะครับ ดูแล ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่จะเบียดเข้าเพลย์ออฟเนี่ยยากมากแต่เขาอาจจะลุ้นอยู่นะครับว่าเอาชนะ liverpool ให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยไปคิดกันเกมหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยังเหลือเกมของจิโรนาเนี่ยนะครับที่จะเก็บแต้มนอกจากเจอ liverpool แล้วเนี่ยก็จะต้อง ไปเยือนมิลานนะครับ ซึ่งเตะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมแล้วก็เปิดบ้านรับทีมจาก ลอนดอน เป็นอาร์เซนอลนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับดูและ ดูจากทีมที่จะเจอเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับก็คงจะหลุดเพลย์ออฟแน่ๆ ห้าเกมหลังเนี่ยผลงาน ไม่ดีเลยนะครับชนะเกมเดียว ล่าสุด ในค่ำคืนที่เราต้องลงเตะ กับเอเวอร์ตันที่ถูกเลื่อนเนี่ย ก็แพ้เรอัลมาดริด ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องสภาพร่างกายก็ได้พักน้อยกว่านะครับแล้วก็คุณภาพทีม liverpool ก็คือทีมเบอร์หนึ่งบนตารางของ UCL ขณะนี้ มันก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วแล้วก็ liverpool เนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราเสียอยู่แปดประตูนะครับใน UCL เราเสียแค่ลูกเดียวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย โปรแกรมที่ liverpool จะเล่น ในพรีเมียร์ลีก ที่ จะกลับไปเจอกับทีมเอเวอร์ตันในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนี่ยผมคิดว่าคงจะเลื่อนไปเดือนกุมภาพันธ์แน่ๆแล้วนะครับในมุมมองผมนะ ดังนั้น เมื่อดูรายละเอียดแล้วนะครับตัวผู้เล่นของเราเนี่ยทยอยกลับคืนมาแล้วนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราต้องเน้นหลังๆจากนั้นเนี่ยผ่านสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนตัวแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องจัดเต็มไว้ก่อน จัดตัวที่มั่นใจว่าชัวร์ก่อนลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์เจอกับฟูลแลม มันก็ต้องคิดข้ามช็อตไว้ ตอนนี้เนี่ยทุกเกมมันต้องวางแผนหมดเกมที่เป็น key สำคัญที่สุดก็คือเกมนี้แหละนะครับไม่งั้นมันยืดเยื้อ ถ้าหากเราเตะ เกมนี้แล้วเราชนะเนี่ยนะครับใน UCL สองเกมเราสามารถ rotation ได้แบบสุดๆเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะครับเงินรางวัลไม่ต้องล่าแล้ว ในเกมนี้เนี่ยเราไปล่าเงิน สองจุดหนึ่ง ล้านยูโรก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ผลออกมายังไงก็ให้นักเตะ ได้พักนะครับ ทีมของเราเนี่ยมีนักเตะที่ไม่ค่อยได้พักก็เป็น Big Verse นะครับกราฟเนี่ยนะครับแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยนะครับที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มที่ก็ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะครับ แล้ว ช่วงหลังจากนี้เนี่ยนะครับการฟื้นตัวอะไรของนักเตะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเจอภาวะที่เรามีทางเลือกเยอะกว่าทีมอื่นๆนี่ในมุมมองผม ดังนั้นเนี่ยการจัดสรรนักเตะการบริหารสภาพความฟิต มันทำได้ง่ายกว่า แค่ชนะเกมนี้เกมเดียวเนี่ยมันวางแผนเกมต่อๆไปง่ายกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย ด้วยแนวทางที่ liverpool เล่นเนี่ยผมคิดว่าบุกไปชนะแหละนะครับชนะศูนย์ต่อสอง แล้วอาจจะ ใช้วิธีการเล่นที่มันเซอร์ไพรส์ ต้องดูก่อนว่าทางจิโรนาเนี่ย เขามีรายละเอียดมีแนวทางการเล่นแบบไหนนะครับ ถ้าพอจับทางได้เนี่ยผมคิดว่าอาเนอร์เนี่ยนะครับอาจจะเร่งแล้วก็ เช็คบิลไวแล้วก็เกมนี้เนี่ยคาดหวังว่าอีนุ่น มันจะยิงประตูได้สักทีนะครับ สกอร์เนี่ย ผมคิดว่าประมาณสัก สองศูนย์ นะครับเพราะปกติ liverpool เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับคือไม่ได้ยิงเอามันนะครับยิงเอาพอไม่เสียวนะครับแล้วก็จากนั้นก็ เล่นแบบประคอง รักษาสกอร์ไว้นะครับ เนี่ย ถ้าเราชนะเกมนี้ก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราต้องเน้น เป็นเกมสุดท้ายใน UCL แล้ว ในรอบที่แข่งระบบลีกแปดทีม เราก็จะได้ บริหารนักเตะ ในสองเกมที่เหลือซึ่ง เราก็จะมีเกมที่ เจอกับลิวแล้วก็เจอกับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับในสองเกมหลัง ดังนั้นเนี่ยนะครับนักเตะของเราเนี่ยน่าจะได้เห็นหลายคนเลยนะครับ อย่างฮาวิเอเลียส เคียซ่าวาตารุ ไทเลอร์มอร์ตัน เทเนียนี่ แล้วก็นักเตะที่ น่าจะได้โอกาสพักมากขึ้นก็เป็นฟันไดฟ์ กราฟ โม อีบูนะครับอีบูเนี่ยก็ต้องทะนุถนอมไว้ แล้วก็นักเตะที่ ค้างคาใบเหลืองบางทีก็ส่งลงเล่นเพื่อให้รับใบเหลืองอีกทีหนึ่งแล้วก็ไป พักในเกมที่ เราจะต้องเล่นอีกสองเกมหลังใน UCL มันก็จะจัดสรรเวลาจัดสรร นักเตะและบริหารนักเตะง่ายขึ้นนะครับเกมนี้มันมีความสำคัญแบบสุดๆจริงๆโอเคจิโรน่าไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวแต่มันเป็นกุญแจสำคัญของการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ผมมองว่า ทั้งสี่แชมป์ เอฟ เอ ครับ เรายังไม่รู้ว่ารอบต่อไปจะเจออะไรแต่ตอนนี้เนี่ยเราเจอทีมที่อยู่ต่ำลงไปอีกสามดิวิชั่นนะครับ ในคาราบาวครับเราก็เจอทีมบ๊วยของพรีเมียร์ลีกซึ่ง การจับสลากออกมาเนี่ยเราเจอทีมอ่อนสุดแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะบริหารนักเตะก็ต้อง ใช้โอกาสในการเล่นเกมนี้แหละ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดด้วยการรีบเอาชนะแล้วก็พักนักเตะนะครับจากนั้นก็จะได้รักษาความสด มาเปิดบ้านรับฟูลแลมในพรีเมียร์ลีกครับ สวัสดีครับ